คุณผู้ชมคะช่วง Solar Roof ช่วยชาตินะคะ สัปดาห์นี้พามาเยี่ยมบ้านเก่าแก่หลังหนึ่งค่ะ ที่ริมคลองหลอดนะคะ ดูจากสถาปัตยกรรมแล้วเนี่ยทราบว่าบ้านหลังนี้สร้างตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ ห้า แต่พามาที่นี่เพราะว่าเขาติดตั้ง Solar Roof ด้วยนะคะ ช่วยชาติในการผลิตกระแสไฟฟ้าค่ะ ซึ่งเป็นบ้านของอดีตรองผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะคะ คุณภัสสรเวียงเกตค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ ขอบคุณที่ให้มาเยี่ยมบ้านวันนี้นะคะ
ครับยินดีครับ
ได้เห็นบ้านสวยๆแนวโบราณแบบนี้ บ้านหลังนี้เก่าแก่มากี่ปีแล้วคะ
ประมาณสักร้อยกว่าปีนะครับ
โอ้ร้อยกว่าปีดูคลาสสิกนะคะ แต่ว่าในความคลาสสิกเองเนี่ยทราบมาว่าติดตั้ง Solar Roof ช่วยชาติด้วย
ผมเคยทำงานที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับ แล้วก็รับผิดชอบเกี่ยวกับเรื่องพลังงานทดแทนนะครับ ก็สนใจคิดว่าถ้าเกษียณแล้วคงจะต้องติด solar roof นะครับ เพื่อเป็นการช่วยชาติขายไฟฟ้าให้กับการไฟฟ้านะครับ
เราติดกี่กิโลวัตต์คะ
ที่บ้านติด สามจุดแปด กิโลวัตต์ครับ
ตัวบริษัทจะเป็นคนมาดูมาออกแบบนะคะว่าโครงสร้างรับน้ำหนักได้มากน้อยแค่ไหน
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะคะ และวิธีการเลือกว่าจะเลือกแผงโซลาร์เซลล์ของบริษัทไหนหรือของประเทศไหนเนี่ยเลือกยังไงคะ
ผมก็ดูอยู่หลายบริษัทเหมือนกันนะครับ ถ้าเกิดเราเลือกใช้ของดีนะครับ มันก็ปลอดภัย ผมเลือกใช้ของเคียวซาร่าประเทศญี่ปุ่นนะครับ เนื่องจากมีข้อมูล track record ว่า ยี่สิบห้า ปีนี้ประสิทธิภาพลดลงไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ และบริษัทที่มาติดตั้งให้ก็ยังมีการรับประกันประสิทธิภาพนี้นะครับถึง ยี่สิบห้า ปีให้ด้วยครับ
แล้วอินเวอร์เตอร์นี่แหละคะบทบาทมันทำอะไรบ้าง
อินเวอร์เตอร์เป็นเครื่องแปลงไฟฟ้าจากกระแสตรงเป็นกระแสสลับนะครับ เพื่อเชื่อมโยงให้กับการไฟฟ้านะครับ
ค่ะ
ผมเลือกใช้อินเวอร์เตอร์ของ เอส เอ็ม เอ ของประเทศเยอรมันนะครับ ซึ่งมีคุณภาพดีที่สุดตอนนี้นะครับ
ก็คือมีความทนทาน
ใช่ครับ
นะคะ แล้วจะเป็นตัวอ่านด้วยว่าแผงโซลาร์เซลล์ของเราเนี่ยผลิตไฟฟ้าไปได้กี่หน่วยแล้ว
ใช่ครับ
แล้วติดตั้งตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
ติดมาตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ปี ห้าเจ็ด ครับ
ตั้งแต่กุมภาพันธ์ห้าเจ็ดก็ผลิตกระแสไฟฟ้าแล้วใช้เองในบ้านหรือเปล่าคะ
ช่วงแรกๆนี่เราผลิตและใช้เองเดือนหนึ่งได้ประมาณ สี่ถึงห้าร้อย หน่วยนะครับ ที่บ้านปกติใช้ไฟเดือนประมาณพันกว่าหน่วยก็ลดลงลงลงได้สัก สี่ห้าร้อย หน่วยนะครับ ก็คิดเป็นเงิน สองพัน บาทเหมือนกัน
เราเริ่มขายไฟตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
ผมติดใช้เองมาประมาณปีครึ่งนะครับ แล้วก็ได้เริ่มเชื่อมโยงขายให้การไฟฟ้านครหลวงเมื่อปลายเดือนมิถุนายนที่แล้วนะครับ solar rooftop เนี่ยนะครับจะผลิตไฟฟ้า peak ในช่วงกลางวันนะครับและ peak ของประเทศนี่ก็อยู่ในช่วงเวลาใกล้ๆกลางวันนะครับ เพราะนั้นการใช้ solar roof ผลิตไฟฟ้าเนี่ยจะเป็นการลด peak ของการไฟฟ้าของประเทศได้ครับ
เรียกว่าบ้านหลังนี้ก็มีส่วนร่วมในการช่วยลดพีคของประเทศชาติได้นั่นเองนะคะ
ครับ
ตั้งแต่กุมภาปีที่ผ่านมาจนถึงวันนี้นี่ผลิตไฟฟ้าไปแล้ว มากน้อยแค่ไหนคะช่วยชาติไปแล้ว
ทั้งปีประเมินแล้ว สี่พัน กว่าๆแล้วครับทั้งหมดครับก็ผลิตไฟฟ้ามามากพอสมควร
แนวคิดของประเทศไทยกับการส่งเสริมติด solar roof ตรงนี้เนี่ยคุณภัสสรในฐานะเป็นอดีตรองผู้ว่าการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคมองยังไงคะ
ครับตามแผนนโยบายพลังงานของประเทศทราบว่าใน สิบ ปีข้างหน้านะครับต้องใช้พลังงานทดแทนถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นพลังงานแสงอาทิตย์นี่เป็นพลังงานทดแทนอย่างหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นถ้าทุกๆคนช่วยกันติด solar roof นะครับคิดว่าในอนาคตคงเป็นไปตามที่ได้ตั้งเป้าหมายไว้นะครับ
เอาละค่ะท่านผู้ชมคะนี่ก็เป็นตัวอย่างดีๆนะคะที่มีแนวคิดในการติดตั้ง solar roof ช่วยชาตินั่นเองนะคะวันนี้ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวพักสักครู่นะคะช่วงหน้ามาอัปเดตในแวดวงพลังงานค่ะร่วมส่งเสริมการใช้พลังงานแสงอาทิตย์โดยบริษัท
ครับสวัสดีครับ
เอส พี ซี จี จำกัดมหาชนผู้นำโซลาร์ฟาร์มและ solar roof ในไทยและอาเซียน